ต้องไปซื้อตัวใหญ่มาซะแล้วมั้ง ชอบทาดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่ในช่วงของใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกไปซื้อข้างนอกนะ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงโควิด -19 นั่นเองนะคะ ถ้าใครมาดูย้อนหลังนะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามิวจะใช้แล้วชอบตัวไหนบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ทุกคนก็เป็นสกินแคร์ก่อนละกันเนาะแล้วก็เป็นที่ลบเครื่องสำอางนะคะของ biore นั่นเองนะคะ Makeup Remover 3 Fusion Milk Cleansing Acne and Pore Care นะทุกคน อันนี้เป็นสูตรที่Acne and Pore Care ซึ่งก็ช่วยลดของเรื่องสิว แล้วก็ลดรูขุมขนกระชับรูขุมขนนั่นเองนะคะ คือที่ชอบเนี่ยก็เพราะว่า คือมันลบได้สะอาดมากทุกคน มันเป็น cleansing น้ำนมนะ ตัวนี้จะบอกว่าจะมี review แยกแน่นอนนะคะ เพื่อรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เออนะ แต่ที่ชอบจริงๆเอาแบบคร่าวๆเลยนะ ก็เพราะว่า ลบได้แบบสะอาดมาก แล้วก็สบายสบายผิวอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะ ทุกคน คือลบหลังจากที่ลบเสร็จแล้วมันเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ล้างหน้าใหม่เลยทุกคนแบบไม่ต้องล้างหน้าไม่ต้องล้างอะไรทั้งสิ้นพอเช็ดอันนี้เสร็จปุ๊บรู้สึกว่าผิวเย็นผิวสบายนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ก็ลบค่อนข้างง่ายนะทุกคนไม่ต้องแบบ มันไม่เหนียวเนอะหนะหน้านั่นเองนะคะหลังล้างเสร็จนะจ๊ะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ biore นะจ๊ะเป็นแบบ 3 ชั้นเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเออพอเขย่าปุ๊บก็จะเป็นน้ำนมแบบนี้นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 300 ml นะจ๊ะไปซื้อกันได้ที่ บูธวัตสันร้านขายเครื่องสำอางอะไรเงี้ยทั่วไปนะจ๊ะ Baby Bright Glutathione and Vit C Lotion นะจ๊ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาก็มี UV protection นะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้จะบอกว่าที่ซื้อมาตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะ เพราะว่าเขาราคาแค่ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่มิวซื้อมานะ ก็แล้วก็มาในปริมาณ 150 ml เท่านั้นนะคะ แต่ว่าผลมันเกินคาดทุกคนนะ เดี๋ยวมิวจะโชว์เนื้อให้ดูนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อของโลชั่นแบบเนี้ยเป็นเนื้อที่มีความทาง่ายแล้วก็เกลี่ยซึมไปกับผิวเลยทีเดียวทุกคน มันทาง่ายเหมาะกับอากาศร้อนในช่วงนี้มากนั่นเอง แล้วก็หอมแบบครีมแบบเหมือนแป้งเด็กเหมือนครีมของจอร์นสันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าแบบอนุมานเปรียบเทียบอะนะ มันเป็นหอมอ่อนๆ แล้วก็หอมละมุน หอมแบบหอมรู้สึกดีอะนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะด้วยใช่ไหมคือซึมไปแล้ว แล้วก็ ทาง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจากผลไม้ต่างๆนั่นเอง ไม่รู้รายละเอียดแบบจริงๆอะนะคะ แต่ถามว่าชอบ feeling การทา แล้วก็ชอบที่เขาซึมง่าย แล้วก็มีความหอมด้วยนั่นเอง คือตกใจมากดมกลิ่นปุ๊บแกกลิ่นดีมากอะทุกคนต้องไปลองดูนะคะ ราคา 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ที่ ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปน่าจะมีของ Baby Buy นะคะทุกคน เป็นแบรนด์ที่เล็กๆ น่ารักแต่ว่าดีมากเลยทีเดียวนะคะ ชอบหลายตัวแล้วเนี่ยจะบอกเป็นครีมของ Baby Bright อีกเช่นเดียวกันทุกคนคือมิวซื้อมาทั้ง 2 อย่างคือทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ ตัวนี้มิวใช้ทานตอนกลางคืนนะ Collagen Body Sleeping Mask นะคะ เอ้ยเขาบอกว่าเป็น Collagen Body Sleeping Mask Anti Lotion นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 150 ml อีกเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้นะเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเรามี sleeping mask ที่หน้าใช่ไหมตัวนี้ก็เหมือนเป็น sleeping ที่ตัวนั่นเองนะคะทุกคนโอ้ยจะบอกให้เดี๋ยวดูเนื้อกันอีกทีหนึ่งนะคะเนื้อเขาก็จะคล้ายๆกับตะกี้นี้แต่ว่ามีความเหลวมากกว่านั่นเองนะคะพอทาไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีความว่านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ กลิ่นดีอะ บอกเลยว่ากลิ่นดีมากไม่ผิดหวังจริงที่ซื้อตัวนี้มานั่นเองนะคะลองไปดูกันได้นะคือเหมือนเราแบบได้บำรุงผิวตอนที่เรานอนนั่นเองนะแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ทาง่ายนะคะไม่เหนียวเนอะหนะนะใครที่เปิดพัดลมนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าอากาศร้อนแบบเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวเนอะหนะตัวนะคะคือทาแล้วเขาจะซึมไปเลยแต่ว่ามีความหลังทาเสร็จก็จะมีความนุ่มชุ่มชื้นนั่นเองนะคะทุกคนตื่นมาผิวก็จะมีความว่านุ่มเด้งนั่นเองนะคะเพราะว่าได้รับการบำรุงจาก คอลลาเจนในนี้ไปแล้วนั่นเองนะคะเขาใช้เทคโนโลยีดีน่า Deep Tech เลยนะคะทุกคนโอ้ยนะจ๊ะทาไว้แล้วไม่ต้องล้างออกนะทุกคนก็เหมือน sleeping mask ที่เราทาหน้าไปแล้วตื่นเช้ามาก็ค่อยแบบอาบน้ำตามปกตินั่นแหละนะจ๊ะใช้ทุกวันนี้ใกล้จะหมดแล้วก็คือหมดแล้วก็ต้องไปซื้อต่อแน่นอนนะคะ2ตัวนี้ชอบมากๆนะทุกคนไปลองกันได้แล้วก็มาในราคา35 บาทหรือ39 บาทนั่นคือราคาแบบดีงามมากๆนะจ๊ะ Best Korea Gluta Celery Detox Sleeping Mask นะคะทุกคนเขาบอกว่าเหมือนให้ celery 1ซองเนี่ยเท่ากับ10กิโล celery นั่นเองนะคะเขาช่วยฟื้นผิวที่อ่อนแอแล้วก็มลภาวะผิวที่ระคายเคืองง่ายอะไรอย่างเงี้ยความเครียดต่างๆนะคะอุดมไปด้วยสารที่ก็ช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความอิ่มฟูขึ้นอะไรนุ่มเด้งนั่นเองนะจ๊ะตัวนี้จะบอกว่าใช้ตามพี่น้อยหนึ่งนะก็คือเห็นเขารีวิวมาแล้วก็ซื้อไปตามเขามาแล้วก็พอทาไปรู้สึกว่าก็ไม่ผิดหวังนะคะเป็น sleeping mask ที่ไม่ทำให้เราเหนียวเหนอะหนะแล้วก็เนื้อของเขาจะมีความว่าเป็นเหมือนหยุ่นๆนิดนึงทุกคนเหมือนแบบทาไปแล้วเหมือนมี เกล็ดอะไรสักนิดอยู่ที่ผิวแต่ว่า เนื้อมันจะเหมือนมูสมูสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยไม่เหนียวเนื้อหนะหน้านะจ๊ะแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความว่าหอมสดชื่นเหมือนแบบสดชื่นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนต้องไปลองกันนะคะหอมมากๆเลยอะทาแล้วก็เหมือนแบบผิวก็ไม่ทำให้หน้าของเรามันเยิ้มนั่นเองนะคะเมย์ก็จะทาตัวเนี้ยนะหลังจากที่เราทาครีมทั้งหมดเสร็จแล้วนั่นเองนะคะทาตัวจบสุดท้ายของครีมที่ทาหน้านั่นเองนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ถามว่าผลเป็นยังไงนุ่มเด้งข้ามคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนะคะแต่เพราะว่ามีว่าทาสกินแคร์แบบหลายตัวไงก็มันก็อาจจะโดยรวมแล้วมันก็จะช่วยกันทำให้หน้าของเรามีความแบบนุ่มชุ่มชื้นอะไรเงี้ยตื่นมาอะไรเงี้ยนะคะว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นไหมก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับสกินแคร์ตัวอื่นด้วยทุกคนแล้วก็การทาครีมกันแดดของเราด้วยนะคะแต่ถามว่าชอบ feeling ในการทานะคะแล้วก็กลิ่นของเขาแล้วก็ เนื้อของเขานั่นเองนะคะก็มาในปริมาณ10 กรัมนะคะหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะทุกคนคือใครไปต่างจังหวัดไปเนี้ยก็สามารถซื้อไปพกพาได้เลยตัวนี้ก็เช่นเดียวกันซื้อ ข้ามใส่กระเป๋าไปได้เลยนะคะทุกคนจัดไปนะคะในหมวดของ makeup กันบ้างนะคะทุกคนตัวนี้ส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นลิปสติกนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้ชอบซื้อลิปสติกเป็นบ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะถ้าแบบอยากซื้อก็อยากได้สีนี้อยากได้สีนั้นแล้วก็เนื้อพยายามเลือกสีที่ไม่ซ้ำกันแล้วก็เนื้อที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะทุกคน blush เนื้อครีมนะคะของ sivanna Color นั่นเองนะทุกคนตัวนี้มีชื่อว่า sivanna Color for in Love นะคะเบอร์ 05 นั่นเองนะจ๊ะจะบอกว่าตัวนี้เหมือนเขาทำคล้ายๆกับ 4u2 ไหมถ้าจะไม่ผิดนะคะก็สีอะไรเนี่ยเขาคล้ายๆกันเลย packaging นะคะรวมไปถึงตัว packaging ข้างในด้วยเช่นเดียวกันนะเบอร์ 05 นะคะตัวนี้คล้ายๆกันนะทุกคนมี inspiration มาจาก 4u2 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะของเขาเป็นเนื้อครีมทุกคนตอนแรกคิดว่าเป็นเนื้อฝุ่นนะจ๊ะลืมอ่านเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้ออะไรด้วยนี่ใช่ไหมตัวนี้จะบอกว่าเป็นเนื้อครีมนะทุกคนพอเปิดออกมาเขาจะมีกระจกแบบนี้นะน่ารักมากแล้วก็มีเนื้อครีมแบบนี้เขามาในปริมาณกี่กรัมอ่ะ3 กรัมนั่นเองนะคะตัวนี้นะพอทาไปปุ๊บก็สามารถเกลี่ย ให้มันละมุนละมุนแบบนี้ได้เลยสีเขาจะเป็นเหมือนแบบพีชพีชนิดนึงนะคะไม่ได้เข้มเหมือนแบบเหมือนในนี้นะแต่ถ้าแบบทา layer ชั้นแบบหลายๆชั้นนะมันก็อาจจะสีเข้มได้นะคะแต่ว่าทาง่ายเกลี่ยง่ายติดทนอยู่ประมาณ 80% เลยทีเดียวนะคะถ้าแบบไม่ได้ออกเหงื่อมากมายอะไรขนาดนั้นไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นก็คือยังติดทนอยู่ดีเลยทีเดียวนะอันนี้ตัวนี้มิวชอบมากซื้อมาในราคาไม่เกิน ร้อยทุกคนประมาณ69 79หรือพวกนี้หรือ59 บาทเนี่ยนะทุกคนไม่แพงนะจ๊ะแล้วก็เขามีสีอื่นให้เลือกอีกมากมายนะคะซึ่งเลือกไม่ถูกเลยจริงๆเนี่ยจะบอกว่าเขามีสีแดงด้วยนะสีแดงแบบแดงแบบนี้เลยอะทุกคนคือดีงามมากไปเลือกดูกันได้นะคะสีเนื้อ สีดีเนื้อดีนะคะแล้วก็ติดทนใช้ได้ทีเดียวกลิ่นเขาไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรนะคะ ก็เป็นกลิ่นทั่วไปไม่มีกลิ่นอะไรนะคะนี่แต่ถามว่าชอบที่ตรงไหนก็ชอบที่สีแล้วก็ชอบที่เนื้อเขาแล้วก็ packaging ของเขานั่นเองนะคะ Lady Audrey นั่นเองนะคะทุกคนเบอร์ 30 นะจ๊ะเฮ้ยตัวนี้นะคะมิวเนี่ยได้ทำการ review หรือว่าลองของอะไรแล้วไปสักอย่างหนึ่งนะคะก็มีความว่าประทับใจในครั้งแรกที่ใช้เลยเพราะว่าสีของเขามีความเข้มมากๆนะคะอ่ะ จริงๆอ่ะเข้มกว่าผิวมิวด้วยซ้ำแทบจะพอดีไปกับสีแขนของมิวเลยนะคืออันไหนที่สีพอดีกับแขนเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกว่าหน้ามันจะดูหมองๆนิดนึงก็จะต้องทำการเอา อะไรที่เป็นแบบสว่างๆมาทำเป็นไฮไลท์นิดนึงนะคะแต่ถามว่า ชอบตั้งแต่สีของเขาแล้วสีแป้งนะแล้วก็ packaging ของเขาดีงามมากทุกคน เลิศมากนะคะมีความสีชมพูแล้วก็ rose gold น่ารักมากๆแล้วก็แป้งของเขาเนี่ยดีเลิศมากนะคะแป้งของเขาหลังทาเสร็จเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบทุกคนแล้วก็มีความว่าปกปิดอยู่พอสมควรนะแล้วก็เนื้อเนียนมากๆหลังทาเสร็จที่ชอบเลยก็คือไม่มีคราบอะไรเลยเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ทามาก็เหมือนกันนะคะแต่มีก็จะทาให้ลงไฮไลท์อะไรก็ว่าไปนะทุกคนแต่ไม่เป็นคราบเนี่ยชอบ the best ที่หนึ่งนะคะในดวงใจแล้วก็กันน้ำไหมไม่ได้ทดสอบความกันน้ำนะคะแต่ว่าความคุมมันเนี่ย ดีเลยทีเดียวนะให้9เต็ม10เลยนะคะความคุมมันเนี่ยเขาแบบว่า ไม่ได้แบบวัดว่าแบบอยู่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาคุมมันได้ดีทีเดียวคือแบบอากาศมันจะร้อนขนาดไหนเนี่ยแต่แป้งเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบเลอะหรือว่าเลือนหายไปหรือว่าแบบแยกชั้นกับรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือทำหน้าที่ได้ดีมากๆทีเดียวแถมยังเป็นแบรนด์ของคนไทยอีกด้วยนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้นะสำหรับ Lady Audrey นั่นเองนะทุกคนสีเขาดีมากมีให้เลือกถึง3สีนะคะแล้วก็มีแป้งฝุ่นของเขาด้วยแต่แป้งฝุ่นเนี่ยก็ควบคุมความมันได้ดีแต่ว่ามิวก็ยังไม่ love เท่าแป้งพับของเขานั่นเองนะคะสีดีแล้วก็ตรงใจตรงสีผิวของมิวมากเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะลิปแล้วทุกคนเป็นลิปแบบหลายยี่ห้อมากหลายสีมากเลยนะคะเริ่มต้นด้วยแบรนด์ของ UC Vegan นั่นเองนะคะเขามาด้วยกันถึง3สีเลยทีเดียวเอามา3สีเลยเพราะว่าชอบทุกสีนะคะโอ้ย ไปดูรีวิวหลักๆกันได้นะคะที่ UC Vegan นะเดี๋ยวมิวจะขึ้น ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะอ่ะเขามีแบบเป็นสีนูดแบบนี้นะคะเบอร์ เขามีเบอร์1ถึงเบอร์3อันนี้เบอร์02นะคะมาพร้อมกับลิปที่เป็นจิ้มจุ่มแบบนี้แล้วเป็นเนื้อ velvet นะทุกคนไม่ใช่เนื้อ matte นะมิวพูดผิดไปหลายทีละนี่เบอร์2นะคะเขามีแบบหลายสีอะทุกคนแต่ข้างบนตรงลิปสติกอะเขาจะให้มาแบบนิดเดียวนะเหมือนแบบเป็นทาสีรองพื้นปากไว้เฉยๆเป็นลิป matte อะไรเงี้ยแล้วก็ทาเป็น velvet ทับอะไรเงี้ยก็คือใช้กันคู่กันก็คือจะสวยมากเบอร์3จะเป็นพวกนูดออก ส้มๆนิดนึงนะแล้วก็เบอร์01นะคะจะเป็นออกโทนส้มๆนะคะของเขาเนี่ยมาแบบ เล็กๆน่ารักมากเลยและที่สำคัญเป็นแบรนด์ที่ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะแล้วก็ใช้แบบส่วนผสมของธรรมชาติด้วยนะคะก็ ใครที่แพ้ลิปหรือว่าแพ้เครื่องสำอางอะไรมาเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วก็ไม่แพ้นะคะแล้วก็สีของเขาสวยชัดมากทุกคนเห็นไหมดีงามมากแล้วจะไม่ชอบได้ไงก็เลย ชอบหมดเลยนะคะทั้ง3สีแล้วก็ทั้ง3สีก็ดูเข้าด้วยกันกับสีผิวของมิวด้วยนะคะสีผิวน้ำผึ้งผิวแทนอะไรเงี้ยเข้านะคะแต่ว่าสีน่าจะดูนูนๆไปนิดนึงถ้าทาแบบ เดี่ยวๆนะก็คือถ้าทาด้วยกันเอาลิปสติกลงก่อนแล้วก็เอาลิปจิ้มจุ่มเนี่ยทาทับที่หลังเนี่ยก็คือเลิศมากเป็น combination ที่ดีงามมากๆเลยนะคะแล้วก็สวยติดทนอยู่ประมาณแบบดีเลยทีเดียวนะจ๊ะไปลองกันได้ของ UC Vegan นั่นเองนะจ๊ะ มาทั้งลิป matte แล้วก็ลิปกำมะหยี่เลยทีเดียวสีชัดมากสวยมากไม่มีกลิ่นนะคะทุกคนใครที่แพ้น้ำหอมก็สามารถใช้ได้นะคะ Baby Bright อีกแล้วทุกคนนะเป็นลิป cotton matte lipstick นะคะสีเบอร์13นะสีอะไรเบาๆสักอย่างทุกคนคือแบบดีมากคิดไม่ผิดเลยที่เลือกลิปตัวนี้มานะคะเพราะว่าเขาเป็นชมพูที่แบบยังมีความว่ามีความนุ่มๆอยู่นะคะแล้วก็เป็นชมพูนูดแล้วก็สีทาไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ลอยนะสำหรับสีผิวมิวนะคะก็เหมือนแบบทาเป็นสีชมพูหวานๆทั่วไปสีชมพูกลีบบัวอะไรอย่างเงี้ยมีความว่าน่ารักหวานๆเบาๆนะคะแล้วก็ทาได้ ตามใจเราต้องการเลยแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งด้วยเพราะว่าเนื้อเขาถึงจะบอกว่าเป็น matte ใช่ไหมแต่ก็เป็น matte ที่ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยทีเดียวนะคะเป็น cotton matte นั่นเองนะจ๊ะสีสวยมากก็เลยแบบซื้อ หลังจากที่ซื้อสีแดงมาแล้วใช่ไหมอันหนึ่งก็เลยซื้อสีนี้มาอีกอันหนึ่งก็คือดีงามมากๆเลยนะคะ ติด review ไว้เดี๋ยวค่อยมา review ทีหลัง review เต็มๆมีทีหลังนะคะ neecara นั่นเองนะคะทุกคนโอ้นะตัวนี้เป็น Velvet Lip นะคะสีเบอร์ 04 นะคะนี้นะจะเป็นออกโทนส้มๆอมน้ำตาลนิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นลิปแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมๆนิดนึงตัวนี้จะเป็นโทนส้ม นะจ๊ะ ส้มแบบทาในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะเลิศ ทาแบบผู้ใหญ่ไม่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีแบบส้มๆนิดนึงเข้ากับสีผิวอันนี้อีกแล้วนะจ๊ะเลิศมากๆแล้วก็ชอบ packaging ของเขาที่เป็นแบบ matte แบบนี้นะคะสีสวยทุกคนคือมีสีสวยหลายสีมากก็เลยแบบอยากได้มาลองสักสีหนึ่งก่อนนะคะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากได้สีส้มที่มันแบบว่าอิดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปโดนตัวนี้มานั่นเองนะคะทุกคนเบอร์ 04 นะจ๊ะอ่ะ Into It นะคะทุกคน Professional นะ Liquid Matte นะคะตัวนี้เป็นสีเบอร์ 10 Gorgeous นะคะทุกคนเคยแต่งให้ดูแล้วนะในลุคของWork from Home นะทุกคนเป็นสีแดงที่เพชมากทาแล้วแบบเด่นอะเด่นอะเด่นมาแต่ไกลตั้งแต่100 เมตร <laughs> นะแล้วก็ลิปเนี่ยทาง่ายนะคะคือเป็นเนื้อ matte ที่แต่ว่าเป็นเนื้อ matte ที่เหมือน liquid นิดนึงไม่หนาเหมือนรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนนี่มันคิดว่ามันอาจจะหนาไปนิดนึงเป็นรุ่นน้ำมันอะไรเงี้ยเขาอาจจะแห้งช้าไปนิดนึงแต่รุ่นเนี้ย ก็มีความว่าแห้งไวกว่ารุ่นก่อนๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำเนาะ liquid เนื้อน้ำแล้วก็สีชัดมากๆแล้วก็ติดทนดีเลยทีเดียวทุกคนด้วยความว่ามันเป็นสีแดงด้วยแหละแล้วก็พอแบบแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะติดทนมากแล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะ fade ออกจากปากน้อยมากถ้าแบบเอาไปจุ๊บเอาไปกินน้ำติดแก้วติดหลอดอะไรเงี้ยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นี่นะคะแล้วก็มาในราคา190กว่าบาทตอนนั้นมันลดเหลือ149มั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะก็ไปลองดูกันได้ทุกคนคือไปเลือกสีอื่นกันได้คือมีให้เลือก10สีแล้วก็สีชัดสวยมากใครอยากได้ matte แต่ว่าไม่เหนียวปากก็ลองดูได้นะคะแล้วก็ติดทนด้วยของ Intuit นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะเขามีลิปสติกแล้วใช่ไหม <laughs> เรามาเป็นลิป matte นั่นเอง <laughs> บอกแล้วเป็นบ้าซื้อลิปเยอะมากนะคะเดือนนี้นะเป็นลิปที่มีชื่อว่า Velvet Matte Lip Glass นะคะเบอร์ 06 นะคะทุกคนของ Neecara นั่นเองนะทุกคน เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เขาเป็นน้องใหม่แต่ว่ามาแรงมากเลยสำหรับมิวในช่วงนี้นะก็คือชอบมากแล้วก็ลิปเขาอะเนื้อเขามีความว่า ดีมากดีชอบแต่ packaging แล้วนะคะเป็นตัวนี้เนาะสีเขาจะเป็นตามสีลิปนะสีฝานะคะแล้วก็พอทาไปปุ๊บเนี่ย หลังจากที่มันแห้งปุ๊บมาทุกคนมันจะทำให้ปากของเราอะไม่เหนียวเลยนะคะแล้วก็มีความว่าทาง่ายด้วยนะคะลิปเนี่ย สีชัดมากๆแต่ว่าตอนแห้งปุ๊บเนี่ยเขาจะสีเขาจะเข้มไปอีกนิดนึงนะคะทุกคนทาแล้วไม่เหนียวปากจริงๆเนี่ยมิวก็ทามาแต่ว่ามิวมีอีกสีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเอาไว้เดือนหน้าเดี๋ยวมาเฮอใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาชอบใหม่นะ <laughs> เพิ่งซื้อมาในเดือนเมษายนนั่นเองนะก็ เนี่ยรสมากทุกคนสีดีมากสีคล้ายๆกันไหมสีไม่คล้ายเห็นไหมแต่ละสีไม่คล้ายกันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมแต่มันแค่คล้ายๆนะแล้วก็เนื้อของเขาก็คนละเนื้อกันด้วยโอ้ยรสมากคือชอบมากทาง่ายมากแล้วก็อันเนี้ยทาลุคไหนก็ปังลุคไหนก็สวยตาอ่อนก็คือ ทาสีนี้ก็จะสุภาพนิดนึง ทาโทนสุภาพก็ได้โทนแบบเผ็ดๆร้ายๆก็ได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่มิวชอบก็คือก็เลยซื้อมาในราคา 95 บาททุกคน แถวบ้านมิวมันเครื่องสำอางมันจะแบบอยู่ในราคาที่แบบค่อนข้างจะถูกกว่าบางทีก็ถูกกว่าร้านอื่นนะ ก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับนีคาร่านั่นเอง มันราคา100กว่าบาททุกคนไม่แพงนะ ราคาเต็มๆแบบที่แบบตาม EVEANDBOY ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ราคาแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ อยากให้ไปลองอันนี้เบอร์ 06 ทุกคนดีมาก สวยทุกสีทุกคน นั่นแหละนะคะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ทุกคนจบแล้วนะสำหรับใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ มีหลายตัวเลยที่มิวชอบนะ ใครชอบตัวไหนเหมือนกันหรือว่าเคยลองแล้วอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะว่าเอ้ยเจ๊หนูก็ลองสีนี้มาแล้วสีนี้สวย แบรนด์นี้ดีอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ทาแล้วก็สวยก็ดีอะไรเงี้ยมาเมนต์กันได้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยกันละกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวยมากนะคะทุกคนลองไปซื้อตามกันได้โดยเฉพาะลิป ดีงามจริง